ตรงนี้เป็นสีแดง สีแดงดึกดือ อิฐสีส้มใช่ไหมเพราะว่าสีแดง มันซ้ำแบบนี้ก็ต้องสีส้ม เจ้าเหลืองไปแอบมาไหนมา ตมตมตะโกกูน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 ู ลาลาลาเรื่องไปไหนมาแล้วนะ ไปที่อยากไหนก็ตอบไม่รู้จะไปทำไม จะไปเพื่อมีความสุขแต่ไม่ต้องมีความชีวิตเลย ลาลาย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  กิ่งสีเหลืองกิ่งสีเหลืองที่กระตองสีเหลืองเหมือนกัน ดอกไม้ เขียว อันนี้สีเขียว นี่สีฟ้าเลยสีเขียวไม่สีฟ้านั่นนั่นสี ระวังยี่ห้อที่คุณตกแต่ง แล้วก็ห้ามถอดผม ห้ามถอดผมแม้แต่นิดเด็ดขาด สีแดงมันชอบไปแอบไหนก็ไม่รู้นะแดงไปเที่ยวซุปเปอร์มาร์เก็ตหรือเปล่าหรือว่าไปที่ช้อปปิ้งนะคะสีแดง สีแดงเลย อ๋อสีแดงเห็นไหม สีเขียว เขียวแล้วก็ เขียวเขียวเฮ้สีแดงไม่แอบอยู่สองอัน ตรงนี้มันจะเป็นวาววับสวยมากเลย ตึกสีเขียว เป็นวาววับ ห้องสีฟ้าห้องสุดท้ายแล้วก็หลังคาแล้ว ห้องบนสุดคือสีฟ้า ห้องลงมาข้างล่างอีกหนึ่งชั้นคือห้องสีเขียวที่สวยที่สุด ห้องลงมาอีกสองชั้น มี7ชั้นนะ ชั้นที่1ชั้นที่2ชั้นที่3ชั้นที่4ชั้นที่5ชั้น6ชั้นที่7แล้วก็ระบายตรงนี้ ระบายอย่าให้โดนมุ้งลวด มุ้งลวดกันยุง หรือว่า พ่อเร็วทำต่อสิ เนี่ยข้างในห้องฟ้า
สี่เหลี่ยมมันคืออะไรอะ
กรอบรูปเนี่ย มันโผล่เข้าไปข้างในเลยพ่อเห็นข้างในเลยไหม
อ๋อ
เพราะมันเป็นมุงลวดไง
อ๋อโอเค
มุงลวดก็ต้องเห็นสิ ตรงนี้จะเห็นข้างในเลย เห็นข้างในเหมือนกัน ทีวี
อ๋อ
เดี๋ยวว่าเก้าอี้สีส้ม สีส้มมันแอบไปไหนเลยอะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตอีกแล้วใช่ไหม ดีเลยมันแอบไปเที่ยวที่ไหนจะก็ต้องใจสิ เก้าอี้ แล้วก็ นาฬิกา อยู่ในห้องชมพูแล้ว 2 ทุ่มเราวาดภาพตอนนี้2 ทุ่มอยู่ตอนนี้2 ทุ่มน้องวาดภาพ2 ทุ่ม เนี่ยภาพข้างหลังจะเป็นสีชมพูห้องชมพู สีส้ม พระอาทิตย์สีเหลืองหรือไม่ก็สีส้มหรือไม่ก็สีแดงนี่พระอาทิตย์สามสีก็คือสีเหลืองก็สีส้มก็สีแดง เอาสีเหลืองสีส้มสีแดงมารวมกันจะกลายเป็นสีไฟอ่ะสี อื่น เหลืองส้ม ไหน ดูเหมือนจะร้อนแล้วนะพระอาทิตย์ตรงนี้จะร้อนมากเลย ก็จะทำให้มันร้อนนะ แล้วก็ อันนี้ แล้วก็เติมควัน ต้องใช้ดินสอหรือไม่ก็สีดำ อย่าเพิ่งกดนะ รอให้จบก่อน แล้ว เครื่องจะสีชมพูดีไหมเพราะมันสวยดีนะ สวยนะ อันนี้ก็สี โอ้ไม่ดีกว่า จบ แล้ว เสร็จแล้วนะครับ วันนี้เราเฉลยจะ ลบทิ้งไปพ่อ อย่านะต้องพูดผิดอ้าววันนี้เราสอนวาดรูป เรื่องตึกเสร็จแล้วเดี๋ยวฉากที่สองเราจะสอนวาดรูปบ้านขอบคุณครับบ๊ายบาย